ประชาคนไทยอีกนิดนึงว่ามันมีกล้องอยู่ตัวหนึ่งที่เรายังไม่พูดถึงที่ผมยังไม่พูดถึงนะก็คือกล้องกปภ กล้องนี้เป็นช็อตเด็ดเลยแหละวันนี้ที่เรานั่งดูตำรวจเปิดมานะฮะเนี่ยตอนแถลงนะครับ ว่าไม่มีการตก เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาบอกว่ามันมีเทคนิคในการดูว่าตกหรือไม่ตก ผมบอกแล้วนะครับว่า ทฤษฎีของแสงเงาเนี่ยมันต้องมีแสงก่อน พอมีแสงเนี่ยมีตัวกลางแสงแล้วถึงเกิดเงาดังนั้นเดี๋ยวทฤษฎีตรงนี้มันจะมาตามได้ว่ามีการตกท้ายเรือหรือเปล่า เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าเขาอ้างว่าตกท้ายเรือไง อย่าลืมนะวันนี้พี่อาจเปิดคลิปแล้วว่า ท้ายเรือมันมีแสงไฟอยู่ ใช่ไหมพี่อาจ
ใช่
เพราะฉะนั้นเมื่อมีแสงไฟเนี่ยมันจะต้องมีเงา ถ้ามีตัวกลางแสงมาบังเดี๋ยวผมจะมาเจาะละเอียดให้ว่า ถ้าจะตกเรือในท่าแบบไหนเงาจะเกิดขึ้นแบบไหน แต่ที่ ตำรวจเปิดเมื่อวานนี้มันไม่มีเงา ในระหว่างที่เงาหายไปเนี่ยนะจางหายไปเนี่ยมันจะมีทิศทางของเงาที่จะไปทางไหนอีกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาบอกให้ว่าทิศทางของเงาไปตรงไหนแล้วเป็นยังไงนะในโอกาส
จริงๆจริงๆเรื่องเนี้ยไอ้ที่มนตรีบอกเนี่ยไอ้ภาพของกล้องวงจรปิดกวผเนี่ยนะ ผมบอกให้เลยว่ามันเป็นความลับ ในสำนวน <coughs> อันนี้เราต้องบอกว่าเป็นความลับในสำนวนของเรานะ <coughs> ที่เราจะเชือด แซนนิ่มๆแล้วก็เชือดตำรวจที่ทำคดีนี้นิ่มๆเขาเรียกเชือดแบบ นิ่มๆเชือดแบบสบายๆนะผมบอกให้เลยว่า หลักฐานที่เรามีชิ้นเนี้ย เรายังไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อน นะแม้กระทั่งเนี่ยนะครับ กลุ่มตำรวจภาคหนึ่งเนี่ยอยากได้มากเลยนะคลิปเนี้ยมนตรีอยากได้ใช่ไหมส่งไลน์มาขอใช่ไหมเราไม่ให้ถูกไหมเพราะอะไรเพราะอันเนี้ยเป็นช็อตเด็ดของเราที่เราจะบอกได้เลยว่าแตงโมเกิดอะไรขึ้นกับแตงโมนะและแตงโมไปไหนต่อและแตงโม เป็นยังไงถูกไหมและแตงโมตกน้ำจริงไหมถูกไหม เราอันเนี้ยเราไม่ให้ คือ เดี๋ยวจะบอกว่า เอ้ยมันเป็นยังไงเราบอกได้เลยว่าอันนี้เราจะให้อยู่ในสำนวนเราจะให้ติดอยู่ในสำนวน แล้วเราเชื่อว่าสารวัตรอุเทนน่ะ ก็เป็นคนดีนะในความรู้สึกผมที่ผมได้คุยกันมา ไม่กล้าบิดสำนวนผมหรอกรับรองได้นะไม่กล้าบิด